ฟังให้ดี Handroll ร้านนี้ราคาแค่ 1 บาท คือเล่นใหญ่เกินเบอร์มาก กับโปรฉลองครบรอบ 1 ปี ของร้าน Kizuna Shabu and Handroll จัดหนักจัดเต็มกับโปรที่บอกเลยว่าคุ้มที่สุดในย่านนี้ วัตถุดิบพรีเมียมเสิร์ฟกันแบบสดใหม่ feel โอมากาเสะเป็น experience ที่คุ้มค่าในราคาที่เอื้อมถึง เซฟคลิปไว้แล้วตามมาฟินกันได้เลย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ Kizuna Shabu and Handroll พิกัดซอยเอกมัย 19 ใครที่ขับรถมา จอดรถได้ที่อาคารปาร์คเอ็กเอกมัย แล้วเดินออกมานิดเดียวก็ถึงร้านแล้วครับ บรรยากาศภายในร้านสวยหรูสุด luxu ให้ feel เหมือนได้มานั่งทานในร้านโอมากาเสะแพงๆ ถูกใจสายคอนเทนต์สายติด gram แน่นอน
ไม่รอช้าเปิดกันด้วยชาบูเซตเริ่มต้นแค่ 390 บาทต่อเซตเท่านั้นค่ะ วันนี้เราเลือกมาเป็นเซตหมูและซุปกระดูกหมูนะคะ รสชาติของน้ำซุปคือเข้มข้นหอมหวานมาก แล้วเอามาจิ้มกับน้ำจิ้ม 3 แบบที่ให้มาในเซต บอกเลยว่าอร่อยแสงออกปากมาก
เติมความอร่อยกันต่อกับ Handroll ที่เชฟจะทำโชว์และเสิร์ฟให้ถึงมือแบบนี้เลย แล้วกับแฟนก็จัดเซตใหญ่สุดมาเลยครับ มีทั้งหมด 7 roll วัตถุดิบในเซตก็จะได้ทานกันหลากหลายแบบเลย ทั้งอากามิ คินเมไดโฮตาเตะคำที่ชอบมากขอยกให้อากาเอบีและคำนี้ที่เราอัปเกรดเพิ่มเงินจากในเซตนะครับ เปลี่ยนจากแซลมอนมาเป็นโอโตโร่อูนิยากิคำนี้คืออร่อยเวอร์มาก แบบไม่รู้จะบรรยายยังไงเลย
ส่วนตัวเราสองคนคือชอบข้าวของที่นี่มาก ๆ ค่ะ สัมผัสของข้าวมีความนุ่มละมุนสุด ๆ และต่อมาอีก 2คำก็จะเป็นฮามาจิและมาไดแต่ละ roll เชฟคือม้วนมาให้แบบไส้แน่น ๆ จุกๆ7คำนี้ขนาดทานกัน 2 คนก็ถือว่าอิ่มอยู่นะคะว่าไม่ได้ และคำไฮไลท์มาถึงแล้วเพียงทานครบ 1,111 บาท ก็รับสิทธิ์แลกซื้อ Handroll เพียงชิ้นละ 1 บาท กันไปเลย 1 ชิ้นจาก 5 เมนูที่ขึ้นไว้ให้ตามนี้เลย คุณผู้ชายนี่จัดมาเลยค่ะกับ A5 วากิวจัมโบ้เชฟก็จะมา burn ไฟโชว์ให้ดูกันตรงหน้าแบบนี้เลย คุณแฟนบอกเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำจุยซี่แบบแทบละลายในปาก นางบอกเบิ้ลอีก10 ชิ้นก็ยังไหว และขอตอกย้ำความอร่อยกับเมนูใหม่กันอีกสักหนึ่ง roll กับทาราบะคาเวียร์ที่เชฟเพิ่ง launch ออกมาใหม่ล่าสุด roll นี้ 289 เองค่ะ แนะนำให้ลองอร่อยตะโกนมาก ปิดจบด้วย dessert คากิโกริที่หอมหวานสดชื่น เป็นเมนูล้างปากที่ perfect มากๆ ปิดจบมื้อนี้อย่างสวยงามเลยค่ะ
ใครที่ชื่นชอบชาบู และ Handroll ที่วัตถุดิบพรีเมียม รสชาติคือต้องยกนิ้วให้ทุกคำแบบนี้ บอกเลยว่า Kizuna เป็น hidden gem ในเอกมัยที่ไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาด มาลองสักครั้งแล้วจะ move on เป็นวงกลมแบบเราสองคนแน่นอน
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย